ปิ้งปลาซิวอ่าว ตรงใหญ่ๆเบิ่งแหน่โอ้ยมันๆเอาเลยเอาเลยเอาเลย นี่พิเศษนี่ส้มตีน
ทำเองมาถึงบอกขั้นตอน
ส้มตีนอันนั้นคั่นเอง ใบมะกอกพร้อมพี่น้องเอ้ยใส่แจ่วกับ ส้มผักเสี้ยนมึงเนี่ยโอ้ยแนวแซ่บของบ้านๆนี่เคยกินบ่ปิ้งปลาซิวอ่าว ปิ้งปลาซิว กับส้มผัก ใบมะกอกโอ้ย
จับขึ้นบ่แม่นปลา
มันแซ่บ
ปลาอืมคีงบางตัวหั้น
หึปลาเค็งบางติ
เออนี่ปลาซิว
ใช่
นี่ปลาซิว
โอ้คนละอย่างกันบ่
อืมอันนี้ปลาคีงบาง
โอ้ยจังแม่นเนาะ
อืม
ปลาเค็งบางว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
อันนี้อันนี้ปลาซิว
มีปลาขึ้นบางงาน
เจ้าของก็เพิ่งได้ยินนี่บ่แม่นเพิ่งได้ยินบ่ได้
ปลาขึ้นบาง อันนี้ปลาซิวอ้าวนี่
อีนั่นก็บอกนำให้พ่อใหญ่ฮะลูก
บ่ได้อยู่บ้านโดนก็เลยบ่ มันมีปลาแปลกๆสมัยแต่กี้ก็บ่จักละเจ้าของก็บ่รู้จัก นี่ปลาเค็งบางกับปลาซิวอ่าว มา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 กินนำกัน
มันมันเลย